สวัสดีครับกับพวกเรานะครับมาอีกแล้วนะครับเพจรับจอง Honda ป้ายแดง by V Group ปากเกร็ดเมืองทองนะครับวันนี้เรามาอีกหนึ่งคันนะครับคือ Honda BRV นะครับสีขาวนะครับรุ่น SV นะครับคือรุ่นท็อปสูงสุดของเรานะครับสำหรับ BRV นะครับทีนี้เดี๋ยวพามาชมกันก่อนเลยคันนี้นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับแล้วก็เป็นรถ ฟรีสต็อกนะครับลูกค้าสามารถที่จะซื้อ สดซื้อไฟแนนซ์ นะครับจะดาวเท่าไหร่หรือดาวต่ำอะไรก็สามารถติดต่อเพจของเราได้นะครับก็ออกรถได้เลยเช่นกันไม่ต้องรอนะครับกับชั่วโมงนี้นะครับ Honda BRV นะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับ 1,500 ซีซีนะครับ117 แรงม้านะครับประหยัดน้ำมันอยู่มา 16.7 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูข้างหลังกันเลยคร่าวๆสเปคลูกค้าสอบถามน้องๆในเพจเอาได้นะครับถัดมาเดี๋ยวเรามาดูรอบคันก่อนสำหรับคันนี้นะครับ รถคันนี้นะครับจองและรับรถได้เลยนะครับ เราจะให้ดูภายนอกกันก่อนเลย BRV เป็นรถ7ที่นั่งนะครับจะสังเกตว่าเป็นรถครอบครัวนะครับแล้วก็ ข้างบนเนี่ยมันมีราวแหลกสามารถ ใส่ของสัมภาระด้านบนได้นะครับสำหรับช่วงนี้นะครับถ้าในกรณี ลูกค้าจะไปออกทริปต่างๆก็สามารถใส่ แหลกหลังคาที่เป็นอุปกรณ์ตกแต่งแล้วก็ใส่กระเป๋าอะไรเดินทางไกลได้สังเกตนะครับรถ ประเภท7ที่นั่งของ Honda เรานะครับกระจกจะใหญ่มากนะครับแล้วก็ยิ่งด้านท้ายเนี่ยกระจกบริเวณกลางเนี่ยจะใหญ่กว่าปกติเพราะว่าอะไรเวลาเราไปเที่ยวท่องเที่ยวต่างๆมันจะเห็นได้ชัด เวลานั่งด้านในเนี่ยเราจะมองเห็นวิวเห็นท้องฟ้าซึ่งวันนี้ท้องฟ้าสวยๆเหมาะกับการขับรถ พาครอบครัวไปเที่ยวโดยที่ไม่ต้องลงจากรถก็ได้เนี่ยก็สามารถที่จะ เป็นรถที่อเนกประสงค์พอสมควรนะครับเดี๋ยวเรามาชมรอบคันสติ๊กเกอร์ติดรอยมือนี่ยังไม่ได้แกะออกเลยนะครับดูนี่มีตรงนี้เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่า เวลารถ ใส่ขึ้นมาเทรลเลอร์หรือรถที่มาใหม่ๆจริงอันนี้เขายังติดไว้อยู่แต่เวลาเราปล่อยรถเราก็จะดึงออกนะครับเป็นกันรอยกระแทกนะครับโอเคถัดมานะครับ ด้านท้ายให้ดูด้านท้ายก่อนเลยนะครับดูไฟท้ายของเรานะครับ ก็จะเป็นรูป ตัว C หรือตัว B ก็แล้วแต่มองนะครับแต่ว่าที่สำคัญก็คือสวยแล้วก็เป็นเลนเขาเรียกว่าไฟท้าย LED แบบทูบก็คือ จะเป็นเส้นนะครับไฟสีแดงนะครับแล้วก็ โอเคด้านท้ายเราก็จะประมาณนี้เป็นเปิดประตูได้แล้วก็7ที่นั่ง7ที่นั่งก็คือเบาะก็จะเป็นลักษณะนี้มี3แถวนะครับแล้วก็ สามารถนะครับที่จะพับได้อย่างนี้ได้2ฝั่งนะครับรุ่นนี้ เป็นรุ่น SV ตัวท็อปซึ่งภายในก็จะเป็นเบาะหนัง แล้วก็เป็นสีแดงด้วยนะครับมีสีแดงดำนะครับผสมกันเดี๋ยวพาไปดูข้างในอีกทีหนึ่งนะครับเราเดินมาทางนี้กันดีกว่านะครับ โอเค อันนี้ผมจะให้ดู ห้องโดยสารด้านหลังก่อนนะปกติเขาจะให้ดูด้านหน้ากันแต่ผมอยากให้ดูห้องโดยสารด้านหลังสำหรับรถรุ่นนี้เพราะว่าอย่างที่บอกครับรุ่นนี้ เป็นรุ่นที่ เป็นรถครอบครัวนะครับ อันนี้คือเบาะ ตรงกลางเนี่ยสามารถเอนได้นะปรับได้หลายระดับนะครับเวลานั่งเนี่ยเราก็สามารถที่จะ นั่งนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกกระจกมันกว้าง เราสามารถนั่งข้างหลังสบายๆนะครับ แล้วเราก็มองวิวทิวทัศน์ได้นะครับ ส่วน ด้านหน้าก็จะเป็นในส่วนของ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยขับรถแล้วก็ดูวิวด้านหน้าแทนแต่ว่าด้านหลังก็ยังสามารถชมวิวได้อย่าง กว้างขวางได้เช่นกันนะครับ แล้วก็โอเคเมื่อกี้เมื่อสักครู่ผมให้ดูผมบอกว่าเบาะหนังรุ่นนี้จะเป็นเบาะหนังสีดำด้ายแดงนะครับ อันนี้มาจากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็จะมีขีดสีแดงผสมด้วยดูสปอร์ตดูเก๋นะครับ เราก็ดูภายในเสร็จแล้วนะครับ กลับมาดูข้างหน้าบ้าง นะครับ อันนี้มันพลาสติกผมยังไม่กล้าแกะนะครับ มันยังเป็นรถที่ใหม่มากนะครับ แล้วก็ คือเดี๋ยวตอนถ้าคุณลูกค้าเนี่ยมาจองแล้วก็ซื้อกับทางเราเนี่ยตอนออกรถเราก็จะแกะพลาสติกให้นะครับ แต่ณวันนี้การดูแลรักษารถของเราเนี่ยก็คือจะจอดในหลังคานะครับ ในร่มไม่โดนแดดนะครับ แล้วก็ จะพลาสติกทุกอย่างเราจะฟิล์มไว้หมดนะครับ จนกว่าจะถึงวันที่ลูกค้าเนี่ยรับรถนะครับ เราถึงจะแกะพลาสติกออกให้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เราก็จะมีการติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งมีฟิล์มให้ด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดตรงนั้นเนี่ยนะครับ สามารถที่จะสอบถามเข้าทางแอดมินในเพจของเราได้นะครับ โอเค นะดูคอนโซล หัวเกียร์นะครับหุ้มหนังนะครับด้ายแดงนะครับ แล้วก็ กุญแจนะครับ กุญแจเนี่ยจะมีให้สองดอกรีโมทนะครับ แล้วก็เครื่องเสียงเนี่ยก็จะเป็นทัชสกรีนนะครับ แล้วก็จะมี กล้องมองส่องภาพด้านหลังให้ด้วยนะครับ ปรับได้3ระดับนะครับโอเคเนี่ยดูที่เท้าแขนตรงแผงประตูนะครับเป็นสีแดงเห็นไหมดูเก๋ดีนะฮะวัสดุก็พรีเมียมสปอร์ตนะครับโอเค แล้วก็ เดี๋ยวลอง ชมรอบๆรถ กระจกมองข้างนี้ก็มาตรฐานรถทั่วไปนะครับเครื่อง1,500แล้วก็ไฟหน้าของเราเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็รุ่นนี้อย่างที่บอกครับเป็นรุ่น SV ก็คือตัวท็อปสุดของรุ่น BRV ก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้เลย แล้วก็ไอที่ครอบไฟตัดหมอกก็จะเป็นโครเมียมนะครับ ทีนี้ ที่สำคัญคือ คลิปนี้จริงๆเราไม่ได้อยากลงลึกนะ แต่ว่า รุ่นนี้ไม่ค่อยมีใครเปิดเครื่องให้ดูกันเดี๋ยวผมเปิดให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะเดี๋ยวลอง โอเค อันนี้นะครับ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะครับ อยู่ที่ 117 แรงม้า ย้ำอีกที แต่เมื่อสักครู่ต้นคลิปผมบอกไปประหยัดน้ำมัน 16.7 โทษทีขอแก้ไข ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 16.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะ เครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ 16 วาล์วลองดูก็ได้นะครับ ก็เครื่องยนต์ขนาดไม่ใหญ่มาก แต่ถ้าเทียบในส่วนของแรงม้าอัตราเร่งแล้วเนี่ยถือว่ารถไซส์เนี่ยประหยัดน้ำมันมากนะครับ แล้วก็ขับสบาย แล้วก็ที่สำคัญคือในส่วนของ maintenance หรือการบำรุงรักษาก็น้อยนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับคันนี้นะครับ BRV นะครับ สีขาวนะครับ รุ่น SV นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจรถ อเนกประสงค์หรือรถครอบครัวแบบนี้นะครับ นั่งได้ 7 ที่นั่งเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีประหยัดน้ำมันเนี่ย ก็ถ้าอยากที่จะ จองแล้วเป็นไฟแนนซ์ผ่านแล้วหรือว่าซื้อสดเลยเนี่ยแล้วรับรถได้เลยเนี่ยก็สามารถที่จะมาติดต่อในส่วนของเพจ V Group ของเราได้นะครับ ยังไงเนี่ยสามารถติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ก็ในเพจของเราก็อยู่ด้านล่างนะครับนี้นะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจหรือชอบ หรืออะไรก็แล้วแต่เป็นกำลังใจให้เราก็ฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็กดแชร์ให้เพจเราด้วยนะครับ คราวหน้าเราจะมาพบกันใหม่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะมีรถ ที่พร้อมรับได้เลยคือรุ่นไหนบ้างนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ